โอละนอ เอาละแล้วว่าแจมไอ้แจมกันนั้นแจมเปลี่ยนเรียนได้แจมเจ้าเปลี่ยนเรียนโอเรียนเอ้ยเรียนโอเรียนไทยแลนด์วิญญาณบ่แม่นคือความเบา โอละนอ อ่อนวันเอ๋ย เอาละครับผมนี่ละพ่อใหญ่บักลำเจงเสียงดีนี่ละพ่อใหญ่เขาว่าซักละวี่น้องสีมริมฟังนี่บักหมอลำสั่งนี่ตะมวงเมืองเสโอตำบลนันสามล้านตำมวงพวกเป็นน้องยาห่วงตกหมกตกใจมากจากฟังแนวใดคนฟังยาห่อนยังบ่ทันถึงบ่จะเป่าหนีเมื่อนอนบ่ทันใดปะก่อนเด็กหนีเว้นอยู่สิมักบาดลำมูบ่หรือว่าลำเพิ่นมักลำคุมลำเขินนี่แก้วนำมาเบาเพื่อนท่านี่มันมีหลายท่ากะยังท่าเดินตกสมัยนี่จะเล่นหมอลำแจงท่าก่อนบ่ท่านใดว่าลำเลงเสียงสูงบาดลำมูลำฝูงท่าหนังทำบูเหตุท่าแบบเจ้าสู้มิตรใจบัญชาจะไปเพชรสันล่าให้คอยเป็นไม่แสดงหนังคบคิดได้จากภาคไปที่มักแกงแนวใดคนฟังรีบเป่าบ่เดินป่อบ่คือลำแต่เก่าคือท่าแกงทรงลัจวาเสียงหนูว่าเสียงโป่งโป่งเพลงลำนานาลำเลือกไม่โป่งเพลงเก่งทองแม่มันบ้านผมอยู่ตะมวงน้องซิมบ้านผมอยู่นี่ตะมวงน้องซิมซิมมาตีร่างน้องร้องดีกับปีลำอีหลีเฮ็ดได้บ่ลำเล่นเฮ็ดเป็น เอาละ สวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้องผู้รับฟังอยู่ทั้งบ้านให้ว่าจังสันโลดต่อไปมือนี้โอกาสดีหมอลำวีระศักดิ์ก็ได้มาพ่อกับพ่อกับแม่เป็นเวลา30 นาทีแล้วบ่มีหยังมาฝากพ่อฝากแม่หลายละมื้อนี้หมายความว่าการลองการล่ำกันครูต่อสู่เวลาบ่หลายก็สิขอเว้าจังซี่สักวันเนาะพ่อใหญ่เอาล่ะครับเอาจะเอาขันน้ำถูกท่าเด้อน้องทางขอดันนี่ก็บ่ได้ว่าขันสู่เสมออยากให้เกินหรือว่าขันมาคือหันมีลำทีนี่ก็บ่ได้ยานบ่ได้จ้างมาตีบักหมอลำนี่มาดังสาเพิ่นทาคือน้ำโมมากว่าขันสู่จนตายนี่ละพ่อใหญ่นี่บักลูกเสือลายมันลายได้พอตีหอดกกหอดคอแซ่แนวแถวพันตีไปคนละอันตั้งคนตั้งว่าภาษาจังตาเนี่ยพอดังจังดังแล้วโมเจ้ามาฟังมักยังให้บอกมักลำไหนลำนอกผูกมัดข้ามเพียนี่ก็หาสันลีทำดิ่งตามจองมักลำสันลำนองและประเวศสันดอนจบหอดตับสาพรซาดกนกตาเรื่องพันยาฉีขันขากสู่ต่อเลี้ยวแขนนี่ท่านปีในท่านชาในท่านก่อนในท่านของเกษณาสอนน้องกีละตามตามลังมาโนนลาหีต้นตามบอนมาแต่เจ้าลำก้อนเท่าคำการดำตักกะแตนโมคำเรื่องเท่าผีน้อยเลี้ยนโจรมุนน้อยปล่อยขาเผือกตากะได้ท่านท่านในท่านเล่าเก่าชาติชาถึงเท่าสีชาคือเท่าเต็มเนื้อจะข้าสันเดมาตามไปก่อนอยู่การตั้งแต่ทั้งคู่นี่บ่ได้นิท่านเดินดงเจ็ดตำนานมงคลนาสู่เว่าสิจับทั้งหูดจานแต่ข้างใจว่าสิถามกฎหมายสิถามกฎหมู่ถามไม่รู้กันอยู่แต่กะคิดสงสารพวกหมอลำกะสิแก่นี่ท่านย่อมาให้ย่อไปย่อมาโอมมาหากันและเข้าหมอลำเบาใส่กันหมอลำเบาใส่กัน เอาละว่าจังไหนก็ละน้องนักกีฬาการล่ำมือนี้มีมาหลายบาทเนาะพอใหญ่มีรถบาทท่านชัยไผใดกะแหงดีคือกะล่ำมือนี้รู้จักบ่ลักษณะว่ากะลันโทสีแง่ใส่จากสันหันแต่สูงเสียงสันเสียงทางว่างขาธรรมดาดอกเนาะพอใหญ่การตั้งลำกิริยาเพิ่นบ่ยอมบอกชาติมันละญาติก็ย่อมบอกตระกูลคบคนดีย่อมมีสีแก่ตัวคบคนชั่วจะอัปปลาชัยเพิ่นว่าน้ำจะใสพอกันของสมองใสพอความมันบ่หวาดบันบ่กลัวอายศึกษาบัดนี้ศึกษาหลายก็ย่อมมีความรู้ปัญญาผู้ขาดศีลธรรมเป็นหมอลำบ่ให้มาคุยโมก็เบาเพราะว่าโตดีบาดความรู้ก็บ่มีพอหาหางอึงอันจังสั่นกะซาบ่ได้ดอกพญาอันความเบาเพิ่นว่าบ่ได้หาความปัญญาบ่ได้ซื้อความใดคือหาว่าในความจ่าบ่ได้ซื้อขายได้นะขนมมาตะจิตผู้สิไข่ตามใจผู้สิป่วยมีวินลำมาตะจิตผู้สิเว้าตามเจ้าผู้สิจ่าตั้งจิตผู้สิของตามของผู้สิกล่าวบ่ได้จำต้องหนักคือกวนมันแหกหน้าแล้วแต่ปัญญาใส่ไผมันแล้วแต่สังเกตเอาจังสี่ตอนนพอใหญ่การฟังลำก็คือกันละกับเฮาสารหญิงขันบ่ได้เอาแขขั้นสารแหเฮาบ่สอดทัดใดมันสิยุ่มก็ใส่กันมันก็จังสันแล้วแล้วแต่ไผเป็นบ่เส้นลายมือดับพยัญชนะระบางคงนักเบาเข้าเรื่องการทั้งลำนี่ก็แล้วแต่เสียงแต่ผู้ข้อสงขัสถาไทยวันดีและปานกอบหน้าที่มารยาทการแสดงเอกโตตีจัตวาเอกโทลงบางเชวชมาใช้ส่วนชมเชรับจานไปว่าอาจสิหูสู้ส่วนโสนนี่ละพ่อใหญ่นี่มันเป็นบ้านต้นเชื้อชาติชาวไทยขันคุณได้มาสอนศอกสอนลำเสือทะละมาถึงแนวนี่คะแนนดีบ้านเจ๋งเป็นตัวเจ๋งหนึ่งแล้วมาแถวนี้ศูนย์ดังเอาเจ้าเอาขันน้ำถูกตาเอาเจ้าเอาขันน้ำถูกตาปีวินลำนี่ก็บ่ได้บามาขันสู่สามเหมืออยากแค่เกินเดี๋ยวมาขันมาคืนไก่เอาเจ้าเอาลำเสียงลำแข็งแนวสู่คนสู่แตงบทบาทฟาดก่อนมีแนวไหนแล้วแข่งลงรถโดดป้าสู่ขันสู่เป็นหมอหากินเลี้ยงปากสุขหรือทุกข์นั้นหากแล้วแต่บุญกรรมจะสินแต่ทำไผดีไผชั่วแต่ฉันนะดีกว่ามาแข่งสนามส่วนแต่ตัวงามงามมีเสียงมีเสือก็คือเจ้าเชื่อมาจำหน้าจำตาผู้ใดติดหรือข้าบทก่อนบอนแก่แต่วันผู้รันแต่แม่นบ่คุณหมอโอมือนี่นอเตกันยังไงสาวนางน้องเจ้าเป็นไผก็สิเป็นน้ำยาเจ้าเป็นพระราชาปกครองผงลาบหมอวินลาสิเป็นหอปราสาทถ้าจะอยู่เสมอข้าเจ้าเป็นเคยคอยเป็นพ่อเฒ่าเจ้าเป็นเราป้าหกปกนะข้าเจ้าเป็นสัตว์สาเสือสั่งทางเถื่อนอาศัยอยู่ในเพื่อนตามใหม่ในดอนเจ้าเป็นค้อนง่อยหัวขี่หาข้าเจ้าเป็นบาทสิเป็นพุ่มปัวเจ้าเป็นหัวเทียนเขียนเทียนทีหมอวินลำก็สิเป็นผู้ขี้ขับไปลำไป ขันงวนยางบ่มไว้แสปักตับจะให้หัวห้องอากาศปีศาจปีไฟสัตว์เจ้าตนตามมาเกี่ยวเข็นเวียนคำท่านเจ้าอยู่ชั้นต่ำวีอยู่ชั้นบนร่างกันยังกะโถนเทลงหดลาบขี่การเทนำมาเทกใส่หดดังจะเป็นคุณข้างก็สิเป็นคุณครอบค่อยฐานลักฐานรอบของเจ้ายามเผอเจ้าเป็นนายอำเภอคอยเป็นคนสั่งหมอวินล่ำก็สิเป็นผู้นางปกเจ้าเจ้าสารเจ้าเป็นพ้นทหารคอยเป็นผู้หมวดขั้นเจ้าเป็นตำรวจคอยเป็นผู้กองจะเป็นนายรองคอยเป็นนายใหญ่เจ้าเป็นไทยคอยสิเป็นน้ำนาเจ้าเป็นหมาวินล่ำก็สิเลี้ยงป่าแต่เจ้าของเตียงผ้าเที่ยวเดินดงเจ้ากะยาสิก็ว่าหาแล่นหาเจ้าที่ขั้นหอนขันเฮามาสิจึกมากเสียมเห็นเจ้าของแล้วเตรียมจัดการไว้ถ้าผ้ากระดงเข้าไปหูจินจอนฟอนผ้าเข้าไปในหลอนกะให้มีแล้วใดข้าเจ้าเป็นไม่สิเป็นขวัญฟันบ่ได้อัตตาจากผู้นำมาเลยจากจางเจ้านานแล้วเจ้าเป็นด่างลีตอนหญิงสอนดีใส่หมอวินละก็สิเป็นนักน้ำยามก้อนกินปลาไปหากุมกัดดัดใส่เจ้าได้นำพยายามกินโกนกัดสารวันมนท่านแม่นเจ้าเป็นปูนผีวินลำเนี่ยสิเป็นกินมินน้ำกินยังละลายท่านเจ้าเป็นปูนลายท่านเจ้าเป็นปูนลายหาละขโมยของคอยสิมองหาจับสันติบ้านนั่นจับรับกลุ่มก้มจอสดทำข้อขังไว้ในตารางทำโทษเจ้าเป็นผู้ต้องหาคอยที่เป็นโจทย์ปองปองเจ้าใส่ตารางก็ตั้งบัตรที่เขาจะขี่ข้อซับเห็นในควรบังคับขี่ข้อของไงเป็นอาจจะได้หมาพาขี้ขึ้นขี่เสียกนั่นแหละสิตีน้ำไทยหัวใหญ่ยางไปขึ้นกินหลังแล้วได้สักจ้องตาบังเหียนเจ้าเป็นเดือนดาวใสสองเงาเทิงฝ่าเวลาหูเขามุงบางกลางเหลี่ยมบ่ให้ใสสองเหลี่ยมเทียมเจ้าอยู่บ่เศร้าเจ้าเป็นผีปอบเป่าสิเป็นผู้ซ้ำหาเป็นหมอทำรักษากับป่ามันได้มีคู่บิดแต่สิบังฟันฟันหุ่นเจ้าเป็นคนบาปก็สิเป็นคนหมดสินามาถูกตอนอย่าบ่ป่าเจ้าหังเหิน เอาล่ะจังสันละน้องๆหมายความว่าลักษณะการล่ำมื้อนี้สิล่ำกันจังไดแน่เวลาก็บ่หลายข่อยสิขอเว้าเป็นข้อวัดปฏิบัติให้พ่อแม่พี่น้องผู้ทางบ้านได้รับฟังจังซี่ซะก่อนหมายความว่าการร้องการล่ำคันสิเว้าพื้นแข้งมันจบถูกภาษาอยู่ดอกน้องล่ำเขมรกุลาแก้วพ้วนย้วนแขกล่ำไปหลายนี่ก็แตกหัวคิดปัญญาบ่มีแนวขาขาดโตกโกกโลนไปล่ำใส่คนบนคิดฮอดคิดหาเห็นแต่ไปจังมาล่ำงานนั่นอีกล่ำมาเลยบอลนี่บ่เก่าเถือนังมีมาล่ำซ้ำไปที่บ้านเดียวสิบเราการฟังล่ำนี่บ่ใจก่อนเก่าไม่ย้ำเรื่อยไปแต่หมื่นนี่จะล่ำกันแนวใดค่อยจดโน้ตแต้มเบ็ดตันเล็ดสัตว์แย้มเดยยกจกมาละได้หลายจังว่าบ้านวงทรงทาเอาแนวใดกับบ้าโจดแก่แปรถามรับรองว่าทำตามได้หมดตลอดบ่อยากอ้อยอยากออดเกี่ยวความหอมน้ำปะเป็ดด้านการล่ำแข่งก่อนแข่งกาบตาประจงตุ้มภาพแล้วแต่แบมมือในบักหมอลำลือสือเสียงไตฟ้าปาดมาโลดน้องละสิมักแข่งแนวใดปะวัดศาสตร์ของไทยเสียวเมืองนอกมีแนวใดไทยออกงานตู้มาเสียบ่ต้องยำต้องเข่งแข่งก่อนสอนว่าการทั้งลำนี่มันมีหลายชาติและโหลดบทตอนถ้าเป็นเล่าลำก่อนหมอสมลึกซึ้งลำให้เด็กน้อยฟังต้องลำก่อนแบบหนึ่งนะแผนกอบรมตัดสมัยสังคมศึกษาอยู่ใหม่ลำให้พวกคนใหญ่คนเฒ่าคนโถ ลำก่อนนะก่อนโม่ก่อนบุญก่อนบาปอาเทียมไหนให้ทราบในศีลกินท่านอธิบายเหตุการณ์เหมาะสมหลักแดงสาธกมาสี่แจงเหตุบ้านการเมืองให้อ้ายคิดอ้ายเสียงฟังดูรู้ทราบรู้จักน้อมจักกราบพ่อแม่ของโตรู้จักคุณโนคุณนางคุณนาคุณนำมาพันธะมากล้นจนเหลือผู้อยู่ใต้อยู่เหนือกันแก่แต้มบอกตะวันตกตะวันออกสูงต่ำดำขาวให้รู้จักคนเหล่าคนลุงคนป่าสาทันได้มามว่าเหตุผัวของเมียให้รู้ใต้รู้เหนือเหตุข้องของญาติน้ำให้พวกนักป่ามาส้มมูหูสวนตะสกีทักจงให้บ้านเพนบ้านเทียงมันนี่กระตั้งเขาเรื่องน้ำว่าเป็นหมอยาแหนนน้องยาหนุสุล่ำใส่ก่อใส่พินใส่แสงในสิโตสีแข่งกันแท้จริงๆล่ำมีหลักอังอีกจะสมหลักนักโตล่ำแบบเจอกระปูล่างคนกระนอนั่นงูรอยมากเหลือเกิดผัวประสันลานเสือพ่อน้ำมาเลยปองไงสิมาล่ำใส่กองของพินซ้อผมนี่เห็นแต่หมอล่ำขอทำกินเท่านั้นขั้นสีเห็ดจังตันดีกว่าเขาล่ำตะกบดแนะนำทั้งมีคุณค่ามันจังสมเขาตาตอบด้วยสวยดีฟังนี่สิเปิดวิธีการล่ำครั้งแรกเป็นในปฐมมาแหกล่ำให้เด็กฟังคันล่ำให้เด็กน้อยฟังจะต้องว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเล่งศึกษาเมื่อเติบใจเราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลถึงลำบากกากรรมกะจันทนเกิดเป็นคนควรมาขยันเนื้อนี่ละเด้อรองละมาตั้งต่อทางเรียนพระยาย่ำภาคเพียรไปเด้อบากลาเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่วันให้ตั้งต่ออดทนประโยชน์ใต้ตนภาคเพียรเขียนอ่านคอยฝึกคอยผ่านเรียนรู้ดูเห็นเอาให้มันได้เป็นนายคู่เด้อเต้าอนาคตจากเก้าตั้งหน้ามาพอรู้วิชาสู้ถึงเพียงฟังพ่อแม่ใส่ก็จะอ่างแลนกันหันไว้คนนี่บ่รู้หนังสือเขาว่าบอดตาใสตาฟังจำป่าย่ำเขาดงเขาป่าดงนี่มีเสืออย่าไปเด้อทิศเหนือเขาเขียนใส่ไปเขาสิอ่านบ่ได้เสือสั่งกลางดงเสือไปไต่หงเสือกินมาบังบ่รู้จักคำตั้งตาบอดมอดในเขาเขียนมาแนวใดก็บ่เห็นบ่หูว่าจังใดก็บ่รู้จักของทางเดินจะพากันเหมือนได้นางบักข้าวบัดนี้ล่ำแม่พวกสาวพวกบ่าวซุ่มหมู่วังความกำลังขาน้องหนุ่มสาวบ่าวโสดพวกคนหนุ่มคนโสดฟังก่อนบทก่อนนับแต่แม่คำสอนนี่ข้องของโลกเปิ้นว่าเป็นสาวนี้ต้องให้มันถูกโศกคำหำหอนนอนอย่าเป็นคนแสนงอนอีมาแล้วแต่ชนิดแนวหลอดแดดเจ็ดไงไว้บ่จักดีผ่านแต่ละเป็นสาวเป็นบ่าวตามคำสอนเปิ้นกล่าวพูดไปในข้องถ้าพูดตามทำน้องแบบแผนแฟนซีคือเป็นสาวนี้คือกี่ดอกมะม่วงเด้อนางเอ๋ยสาวนางน้องหรือคือดวงดอกไม้มาไล่หอยกินกระจรงามเหมือนร่มแดนต่อเสวยกินมินทวาตะวัดตาไข่มองพอสอนหอมพุงเหตุไผ่คือหงผาบยุรีปอนแอนหลักสิยอระหยัดตาถนอมฝืนฟ้าเดินขันเป็นสาวนี้ทำยาสนุกเก่ายามเมื่อบินปานป่าขาวแจงนางนกย่างต่างปีกตั้งขาวผาขึ้นนกตกขาเดินเมินมองปากจ่าหัวยิ้มลิ้มสวบต้องนวลละอองพูดออกจะประเจอปันเจอระวังลิ้นปิ้นหันสิจ่าออกหันจะเลี้ยวลายมันย่าก่อนสิ้นจ่าคำใดกันใจร้องเราเอาแต่ความเหนียวดามจ่าหลอมหอมกินยานั่นแล้วให้เป็นมนทินจับปั๊มเจาะพอทิ้งขิงแล้วค่อยจ่า ดีทีมสุดน้องเราจะกลัวแม่อำพังกับบัดเดินตามทั้งจะโหลดผลตนเต็นไผนั้นแล้วผู้เป็นสาวขึ้นถนอมตนมันเจียมสงนั้นแล้วก็งดสำยละมุนน้อมทอมตนยาได้คนดามปล่อยปล่อยมาแต่ความแข็งตะแดงความโลเล่ปากเป๋แข็งกาไผผู้ว่าจะเอาเหมาะสมลมมวนเสียงนวลนวลมวนเนี่ยที่แห้งปล่อยผู้ฟังจังแมนดีน้องรับปรากฏปสิมีบุญเป็นเมียไผ่คือสิคุณเบิกปัจจุบันบานมาโนบานขาวของคือท่องธรรมชาติบุคคลถนัดน้องนางหน่อยใจมันสูง เอาละ เอาละครับเอาจะเอาขันนั่นถูกท่าเด้อน้องทางขอดันนี่ก็บ่ได้ว่าขันสู่เสมออยากให้เกินเหลือว่าขันมาคือหันมีลำทีนี่ก็บ่ได้จานบ่ได้จ้างมาตีบักหมอลำนี่มาดังสาเพิ่นทาคือน้ำโมมากว่าขันสู่จนตายนี่ละพ่อใหญ่นี่บักลูกเสือลายมันลายได้พอดีหอดโกกหอดพอแซ่แนวแถวพันดีไปคนละอันตั้งคนตั้งว่าภาษาจังสานี่พอดังจังดังแล้วบ่เจ้ามาฟังมักยังให้บอกมักลำไหนลำนอกผูกมัดข้ามเพียนี่ก็หาสังลีพามดิ่งพามจองมักลำสันลำนองเดือประเวทสันดอนจบหอดตับสาพรซาดกยกตาเรื่องปัญญาขี้ขันขากสู่ต่อเลี้ยวแขนนี่ตั้นปีในตั้นแค่ในตั้นก่อนในตั้นของเกษณาสอนน้องกีละตามธรรมนังมาโนนลาสีต้นตามบอนมาแต่เจ้าล่ำก้อนเท่าคำการดำตักกะแตนโมคำเรื่องเท่าผีน้อยเลี้ยนโจรมุนลอยปล่อยกาเปลือกตากะได้ท่านท่านในท่านเล่าเก่าชาติชาถึงเท่าสีทาถึงเท่าเต็มเนื้อจะข้าสันเดมาตามไผ่ก้อนอยู่การตั้งแต่ทั้งผู้นี่บ่ได้นิท่านเดินดงเจ็ดตำนานมงคลนาสูตรมาสิจับทั้งหูดจานแต่ข้างสายว่าสิถามกฎหมายสิถามกฎหมู่ถามไม่อยู่กันอยู่แต่กะคิดสงสารพวกหมอลำกะสิแก่นี่ท่านย่อมาให้ย่อไปย่อมาโอมมาหากันและเข้าหมอลำเบาแต่กะหมอลำเบาใส่กัน อ่ะ เมื่อนี้ขอเว้ากับพ่อกับแม่ไว้จังสี่สักวันเนาะพ่อใหญ่หมายความว่าทำนายต่อไปข้างหน้าโลกของเฮาสิวุ่นจังไดสิวายจังไดเพิ่นทำนายไว้ว่าจังสี่ต่อพ่อใหญ่ต่อไปนี้ไฟสิเกิดจากฟ้าเหล็กกล้าสิเกิดจากน้ำสงครามก็สิเกิดทุกทิศพญายักษ์สิพ้นพิษเลิศฤทธิ์แข็งอาวุธสาตาต่อไปนี้สามพญาสิส้นช้างมนุษย์ยางบนดวงจันทร์ไผสิได้กว่ากันว่าจังสันมีสมัยทหารเป็นเจ้าเข่าขาดแค้นแดนใกล้เคียงเกิดสงครามโจรลุกล่ามปล้นบ้านมีบ้านบ่มีเมืองคือสีเหลืองฝ่ายชนะคือคุณพระสิชนะสงครามฟังงามๆคุณป่าสอมมาแม่นบ่ก้าวเฉพาะย่อๆปอสิเอิ้นสั่งคุ้ยเพิ่นว่าต่อไปนี้คนรวยสิได้ให้คนจนสิจับเขามาไทยไก่สิเปิดเขากล้องพวกมองเอิ้นสั่งข้าวสารเพิ่นได้จานเอาไว้ทั้งดีทั้งสัวผู้หญิงออกกับผัวนี่ก็ถือจนแล้วจะสิเอิ้นสั่งเมื่อบาหาเสียจังเมื่อถนนใช้ไขอ่านต่อไปอีกเพิ่นว่าพระสีอันเพิ่นสิได้เอาเขิงเข่าหอนก้นเพิ่นว่าโพสามต้นเขิงสีหอนขึ้นมาเขิงสามตาปะสีอ่านสีหอนก้นลงตอนเพิ่นสิซ่อนคนไว้จัดเป็นแต่ฝ่ายคนผู้ดีผู้ให้ที่จัดไว้บ่ให้ผลจังใดจังสิว่าจัดคนผู้ดีผู้ให้บ่ให้ผลกันเนาะแม่ใหญ่เปรียบเทียบในหลักธรรมะเพิ่นกล่าวไว้ว่าจังสี่คือว่าบุญบาปนั่นสิจัดอยู่เป็นตอนตอนปนายายตอนหนึ่งฝูงคนหลุดจากตาเขิงแก้วตอนใดมีคนข้างตาเขิงบ่หลุดแล้วก็ละละพ่อเอ้ยใกล้สิฮอดบ่แล้วคนเฒ่าจงฟัง โลกของเฮาสิอยู่อย่างน้ำแต่ผู้ถือศีลคันผู้ใดมีศีลสิบ่ตายไว้ศีลสีเลแปลว่าศีลสุขติงยันติแปลว่ามีสุขเลวอันตรายบ่มาผ่าเฮาบ่โลภโลภานี่ก็สุขเท่านั้นบ่ไกลหันบ่เกินสมัยนี้เพิ่นเอิ้นเรียกว่าอยู่กาขาวสิมาไทยเฮาวันดินโบดป่าปากกาขาวนั้นล่างโตขึ้นทานผู้ที่มาสร้างบ้านขาวแข็งแม่กะยังยงยกจมูกยงผมยีทั้งกาขาวกาดำเบิ่นดินบนป่าผู้นั้นเหลวสิพาเฮาสั่งทำทั้งมีแต่พัฒนดีแบบยังเฮาใส่อย่างดีเฮาใส่อย่างดี อ่ะ ก็สิหูจักเข้าใจแน่ละว่าโลกสิยังอยู่ได้นำแต่ผู้ถือศีลสังเกตเบิ่งก่อนล่ำโลดต่อนอปใจคำว่าศีลนี่อยู่ไสมีศีลนี่มีหลายศีลมีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ศีล311ของภิกษุณีมีหลายศีลฉะนั้นแล้วปุถุชนคนเฮาให้รักษาศีล5แล้วศีล5อยู่ไสหันนี่พ่อใหญ่ศีลเพิ่นว่าอยู่น้ำพระเป็นหยังจังสิว่าอยู่น้ำพระก็อยู่หันแล้วเนาะพ่อใหญ่ก่อนสิไปหาพระเฮาขอศีลขอธรรมเข้าลความน้อมนำบูชาไหว้กราบราชนาประกาศรับต่อขอเอาบาศีลสิเต้าปงกรรมคำบาปปัญจลาบมาจากพระอามาพันเตเอาตัวศีลเลศีลลังต่างต่อเลือคุณแม่คุณพอรับแล้วถือเอารับมาแล้วสิกะอยู่น้ำเฮาศีล5ศีล8เฮามันแม่มาแปดตรวจเบิ่งตัวศีลรักษาไปตีนไปมือไปลีนโจรว่าแจ้งมินลินขอหนึ่งคำหมายมีหินลิละอายเก่งกว่าตัวบาปประการสองพระองค์บอกให้ทราบไว้หลักของเขาหาคำมุ้ยถือเอาของเขาหลักมอบแม่ตะเข็มดวงหนึ่งเขาบ่ท่านได้มอบบางใส่ในมืออย่าเอามาถือละใบเอามาเสียงของนี้อย่างถูกเลี้ยงที่บ่แม่นของตนป่าแต่แม่นของคนในบ่ท่านอนุญาตประการสามไม่ระวังเด็ดขาดละเว้นเป็นดีลวงตั้งประเพณีผิดหมังมังขาดคือวิชาบางอาจยื้อแย่งเลี้ยงความหาละเกี่ยวลักกว่ามาของเขาเอาอ่อยโตนี่นักบ่คอยศีลหาไปเป็นอาจเป็นกรรมเป็นเวรเศร้าเลยเสโลดคนตายไปแล้วตายไปแล้วสิได้รับโทษลงสู่อบายทุจริตนิ่งกรรมของเขาคนอื่นบ่ควรลึงควรลื่นหลุดไปไปเคยประการสี่ไว้มูชาว่านั่นยาได้เต้าได้ปานตวนลายคำพังผู้มีสัตว์ต่างคำจีกนิ่งไว้ยาเดิมพอยาตัวไก่ตัวไก่หลอนหลอกนอกคำพูดบ่มีสิทธิ์ทำโกหกโกคอหาเบาหยอกเบาเยาะยั่วเย้าเบาเหม็นเป็นบ้าปากก็เป็นปากบอนร้อนหลอกพูดสลับกับปอกปีกปิ่นสินหายประกันหาคำหมายคือสุเมรันยาอันนี้เป็นไหนละงดเว้นน้ำเมารับสินแล้วต้องเศร้าน้ำดองของกันเจ็บลงไปแล้วก็ปั้นปีกปิ่นดื่มไงหรือสุรากันอย่าแสดงไปลอยแปดบ่ลู่ร้อนเลือนแดดนำกันเมามาโตนี้ละน้ำพาให้คนประมาทเป็นบทเป็นบาปเป็นหาประการในกันไทยละได้พระว่ามอมสงสารบาปกรรมนำหอให้ผู้ตั้งใจต่อน้ำศีลน้ำธรรมศีลจะต้องสักน้ำถึงจุดจุดมาผู้ตันหนอมผู้ลักกับบ่ายบูชาเข้าลบพระธรรมาน้อมตัวหัวหมอบสั่งคนดีความชอบกับศาสนาเปิดพระโชคดีหลายที่เขาได้เกิดมาเป็นคนนำเพลินสร้างความดีไว้เกินน้อยมากปากปังย่ำเมื่อมีชีวังในพระท่านใจขาดเขาเกิดมาร่วมชาติที่จะแก่เจ็บตายในผู้อยู่ยืนหลายร้อยปีกว่าเศษน้อยการไล่หลักเพศดับสิ้นบ้ายส้นที่จะต้องเทียมตัวละพาเรื่องถึงฟังไผ่นั่นแล้วไผ่อยากได้ยาหนังนอนเล่นเย็นใจ ทำความดีล่ำไปอย่ารอยันหลังตั้งอนาคตพุ่นตั้งแต่พอนี่อนาคตพุ่นบริบูรณ์บ่สิเจียงจุดตะเกียงไงกวงตะเกียงไตต้องดี เอาอันนี้ขั้นแม่นเราซ้ำนี่สากลนอละได้มือนั่นแล้วมันอารุณขืนสวยมามือไม้นวลเอ่ยน้องเอ่ยพระองค์เจ้าละขันไปบวชอยู่ริมน้ำพระนาทีตัดเมาลิปการกาบรรพชาทรงปนวดบวชตนหนึ่งในกระโดยหิติกูประสัมพันธากวจาดังในพระองค์เจ้าแต่ผู้เดียวโดยบ่มีเกี่ยวของมองมนตนโหลดตาเด็ดติไปทั้งเมืองแต่มาคดเพื่อแสวงแย่งลำโลกลืมทำในกระทำแนวใดพระเล่ารถกดเจริญสังตังเทียงบ่อนเหลียงโยกใหญ่ใจแต่สังตามบ่อนเหลียงโยกใหญ่หลายเทยังเดือดแสวงเซลต่อกัวที่ประจักษ์ศึกษาไปยนนำสำนักอาลารามบทพุทธังกาลระบทภาษามาโคตตูดเลียดเปลี่ยนเกียงสำเร็จเพียงถึงขันธมาบาทตันแปดพระองค์เจ้ากระแทกกันแทกกันแทกถึงเร็วบ่พอหมดกิเลสมานหรืออำลาจากท่านสำนักท่านทั้งสองพระองค์มองและเห็นบ่พ่อหลุดพ้นเอาตัวเสด็จตันสอนต่อมาตั้งแม่กระจาลิกไปธนท่านแม่น้ำฐานขวางควงอโนที่นั่นนาละก็เป็นบอนเจียงเพียงละเสมอสมสื่อตำบลยุลุเวลาเสนานิคมมนุรมสมแมงหมอสมบุญลักแหลงโคจรบิณฑบาตทรงนั่นแหละประทาประทับเป็นประทับจูหันแดงเศร้าพามเพียรพระองค์ทรงถูกเงียนเพียรพามจำศีลพระมันนาสมาธิสวดมนต์แรงเศร้าอยู่ตามมาในปัจจวัคคีเจ้าติดตามนำตอนวันเอ่ยน้องเอ่ยพอนั้นแล้วตะลูเขากับพระองค์เจ้าบวชทรงเห็นพระองค์บวชแล้วลูกเขาเลยตามออกเปรียบตามเคยทัพยากรลักษณะแต่พระองค์ย่างหน่อยกะเลยไว้ตามกฎอาศัยทำนำทันสังเพ่งลมสมพานบาลำนี้แกกาเพี้ยนเป่าลักตาเสนาในภพนั้นน้ำกันพร้อมพำอาศัยท่านแกกาหลุดพ้นทุกขังทางองค์ท่านเจ้ากับทุกขะทรมานทำทุกขะกิริยาใช้คำเพี้ยนรับประกันเพื่อกุศลแรงกาว่าละแลกกัดปะทนตันปะทนปะชิวหาไว้ให้แน่นบ่หายใจให้ร่วมลวงผู้ฟังเอ๋ย บ้าพ่อใหญ่เอ๋ย บ่ให้ล่มแลนล่วงดอกไปไรว่าตั้งใจ ล่มทรงขึ้นบ่ได้ตามซองพระนาสิกล่มทรงขึ้นบ่ได้ตามซองธรรมดาใช่พระชิวหาอัดได้ลัดลมตันติงนั่งบ่ติงกดแน่นสติตรงซ่องเทียง โอ้ยโอ้ยบ่โอนอย่างโยกง่ายตายแท้แต่สร้างตามพระเสโทดังนำจากไข้เหงือเหลือตายโดยบ่ยอมหายใจถ้าบ่เห็นทำแกงบ้าละสองส่งเปลี่ยนแปลงวิธีนี้ได้หายใจพ่อลมพรลมบ่อัดสวัสดพรบ่เดินได้บาดดังใจลมทรงขึ้นบ่ได้ตามซองธรรมดาลมทรงขึ้นบ่ได้ตามซองพระนาสิกตามประสงค์จงใจได้ปวดหัวตัวร้อนพระอุทธรทรงกันกันประกันหลายท่าอย่างคนเฮาธรรมดาอดไปลองหนอเบิ่งแม่อยากเห็น มอง บา นเผา อยากเห็นมอง มาบอนเผา โอ้ยน้อยน้อย โอ้ยน้อม พ่อใหญ่อันเว้ากะเว้าเถาะบ่แม่นเสือน้อยเจ้าผู้เศษสูงสักหยังกะคงมีหวังดอกกบย่อมที่บ้านแน่พระองค์แลเห็นแล้วบ่นำผลไรประโยชน์ปลดจากคำดังนั้นเลยผันผินดอกเปลี่ยนไปมาละสามนั้นได้เฉวยพรกะยาหันนานนานทีปีละคำกะบ่ฉันพ่อคังโจรเนื้อหนังมังสังแหงบ่มีแหงเหลืองลาเดินไปมากะบ่ได้ดอกเสตายตายขวาลูบเบิ่งตัวกะบ่ได้จนสิเปื่อยแขนขาพระโลมาลูกคนได้ล้นลงเป็นหนองพระชวีหมองเศร้าลูกคนจนมาเนา บ่เฉวยเขาน้ำโอ้ยตามแท้แต่สีเป็นเอ็นกระดูกและเนื้อได้เหลือแต่อัฐิชนมองดูหมู่นี้ว่าแต่ดำไปบางว่าแต่บางความโศได้โศกันนั่นนี่ชนพากันตำหนีว่าพระองค์นอเท้าดอกหอมโศดอกเก้าไก่ทรมานตุกไข่แสนเวทนานักข้อที่หนึ่งว่าพระอินทร์เอาพินมาดีดให้ฟังสามเซนพวกหมอลำกะบ่เห็นนกตอนนี้สิมีจริงหรือว่าบ่ในพุทธประวัติเก่าเฉพาะย่อๆคนเฒ่าได้ซอหูพวกหมอลำกะบ่เห็นและบ่รู้ว่าอาจจะเป็นจริงพระอินทร์ลิงเล่งงานได้ส่องลงเลยเห็นเจ้าทรมานกายเสาเกินคนก็เลยดวนสายหนึ่งดังม้วนนวลสายหนึ่งดังเต็งเต็งได้เล่งใส่ใส่พระองค์สายหนึ่งนั้นกับผัดดังตรงตรงบัดตรงตรงน้ำตรงสายหนึ่งดังตองตองบัดตองตองดังตองขั้นแม่นหองหองหายย่านไหลกับบ่มวนเข่งกับมันเกินควรอาจจะขาดว่ากะได้เลยหายจ่อยดอกบาบหนีพระองค์ฟังเช่นนี้นี่ละมิดกับหูได้พิจารณาดูกะลำแล้วได้กะเลยไหลลาเอือนบัดคำเพี้ยนคือเก่าเลยเฉวยเข้าน้ำมาตามแต่ มาดังเดิมผู้ฟังเอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ หนอ เอาอันนี้ขั้นแม้นเริ่มจากนี้พวกผู้ประจาวากพ่อรู้จักบาปะอกค่ายเพี้ยนโดยประยอมน้ำคนเลยเอาตัวเสด็จดันสันกับปริวลีย่างใจปาในสีปันตามาดาเลือกันทายำบันได้จะงัดเจ็บในมะเร็งข้อตัวพระองค์ตัวนั้นนะบาปะโนเท่าสันโนดโลโพปรึกษาโสกันดีเล่าหนีตั้งหาเบ็ดเดปอเบ็ดเดแม่ไตเมืองนั้นแล้วปาราณสีกวางเมืองหลวงโดยด่วนมดตะวันกบหาป่าเจ้าแต่พอเดียวสีหน้านวลกันสวน